แต่รายการเดียวเลยค่ะ คือโอนเงินมาแล้วก็ส่งของให้
อืม อืม
จะไม่มีแบบเก็บปลายทางเหมือนคนอื่น เพราะว่าเสี่ยงหนึ่งคือ
อืม
เสี่ยงแรกที่เพื่อนเจอหรือคนอื่นเจอคนใกล้ตัวเจอคือ พอไปถึงปลายทางเสร็จปุ๊บโทรเรียกเป็นสิบสิบสายไม่มีการตอบรับ
อืมอืม
แบบนั้นดีกว่า
โหนี่ก็ชัดเจน
ค่ะ
โอ้โหก็คือ ถ้าสินค้ามีกระแสเนี่ยย้อนกลับไปนิดนึงว่า เรื่องของทุนจมนี่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
มันอย่างเช่นสินค้ามันมาไวไปไว
อืม
มันจะมีการโยนของลงในกลุ่มเสร็จปุ๊บใครที่มีของเยอะแน่นอนเขาจะเห็นโอกาสตรงนั้นส่วนคนที่มีของน้อยของไม่ถึงตามกำลังที่เขาอยากจะได้
อืม อืม
ของมันก็วางอยู่ตรงนั้น
ถึงแบบ สมมติว่ามีคนที่แบบว่าอยากที่จะขายของออนไลน์เนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าเป็นแต่จะแนะนำเขายังไง
สั้นๆค่ะสม่ำเสมอ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ก็ต้องผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองใช้เองไม่เน้นเป็นกระแสแต่ไม่อยากจะแนะนำเป็นสินค้ากระแสเพราะว่าเคยทำมาแล้วทุนจนเยอะไปมากมากเลย
อื ม
ทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่เราใช้เองไม่ใช่ตามกระแสเราจะมี inner เราสามารถอธิบายเขาได้ก็ที่ร้านจะขายอาหารแนวออกฝรั่งเศสนิดนึงฝรั่งเศสหรือเปล่าวะก็เป็นสเต็กหลักๆเป็นสเต็กเป็นพวก
อ่า
scallop พวก escargot พวก appetizer
อ่ะเดี๋ยวคุยก่อน อ่ะ เดี๋ยวเหน็บตัวนี้ด้วยมันจะได้เสียงดัง วันนี้เราจะมาคุยกับสาวออนไลน์หน่อยว่าการสร้างตัวตนแรงต่างมีเทคนิคแล้ววิธีการยังไงอันนี้ก็คือเราเตรียมที่จะกลับบ้านเนาะ
ใช่ค่ะเตรียมจะกลับบ้าน
ปกติ ปกติแล้วแต่กลับบ้านบ่อยไหม
ปีหนึ่งนี้ประมาณ2 ครั้งอะเต็มที่แต่บางปีไม่กลับเลยก็มี
อืม เออไม่แต่เห็นว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ชอบกลับช่วงเทศกาลส่วนตัวเราคิดยังไง
คือด้วยอาชีพของตัวเองอะมันไม่สะดวกกับช่วงเทศกาลเพราะว่าช่วงเทศกาลลูกค้าเยอะ
อืม
แล้วก็ แบบเราก็เลี่ยงขับรถไกลด้วยมันเมื่อย
อ่า ก็คือเอาท้าไอ้นี้ก่อนเราเข้าเรื่องกันเลยเนาะเดี๋ยวก็เข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการทำในเรื่องของออนไลน์แหละ
อืม จ้ะ
ว่าปัจจุบันนี้ก็ออนไลน์ก็น่าจะเป็นช่องทางการสร้างรายได้เนาะเอาปัจจุบันเลยดีกว่าอะตอนนี้แต่ทำงานที่ไหนยังไง
ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเด้อ <laughs> เด็กเสิร์ฟอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อืม อืมเขาขายอะไรที่ร้านอ๋อก็คือเราเสิร์ฟร้านที่แบบว่าบนห้างหรืออะไรอย่างนี้บอกหรือไง
ค่ะ เป็นภัตตาคารค่ะก็จะเป็นร้านโดดๆอยู่แถวนั้นเลย
อ๋อ ก็คือการใช้เราชอบงานด้านบริการ
ใช่ค่ะ
ที่จริงงาน บริษัทอะไรคือเราไม่ชอบไงใช่ไหมเราชอบงานด้านบริการเราก็เลยมาอยู่แบบนี้ตลอด
ใช่ค่ะอยู่
อืม
เสิร์ฟประมาณ10 กว่าปี 20เกือบ 20
10 กว่าปี เออ
เกือบ20
เออแล้วทีนี้ ทำไมเราอยาก เข้าใจว่าเออ เรามีงานประจำอยู่แต่การขายออนไลน์ทำไมต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา
ด้วยความที่ว่าอยากหาเงินเพิ่ม ง่ายๆเลยหาเงินเพิ่มเพราะว่าเงินเดือนมันไม่ได้เยอะเด็กเสิร์ฟเงินเดือนไม่ได้เยอะเลยค่ะ
อืม อืมครับ
มัน เราก็แบบมองหาช่องทางอื่นก็ทำออนไลน์มาตลอด
อืม ฉะนั้นเนี่ยการสร้างการทำออนไลน์นี่ก็คือ มันเอาเวลาไหนมาทำก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
มันแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว แต่ที่จริงอ่ะมันจะมีรายละเอียดที่มันยากกว่านั้นแต่ถ้ามองเผินๆก็คือโทรศัพท์เครื่องเดียวอ่ะถ้าพร้อมที่จะทำทำได้เลย
อืม อ่า
ค่ะ
แล้วเราสร้างตัวตนของเราเข้าไปในแพลตฟอร์มยังไงบ้างแบบเหมือนกับเราจะขายของอะที่ไหนอะไรเงี้ย ในรูปแบบของแต่เองอะ
คือเอาตรงๆอ่ะคือไม่มีเงินไปลงเพจเราก็เน้นการสร้างตัวตนให้คนจำก่อน จำแบบไหนแต่ก็จะมีแบบอย่างเช่น ในหัวเนี่ยมันจะคิดก่อนอาจจะคนจะชอบ แบบขายที่ไม่ขายอ่ะ
อืม
เราก็เลยทำอะไรที่แบบว่ามันกึ่งกึ่งได้สาระกึ่งมีสาระมีแบบ แทรกขายไปบ้างนะคะก็ประมาณนั้นอืม
อืมก็คือว่าลักษณะคือ ไม่ใช่ว่าจู่ๆเอาสินค้าขึ้นมาแล้วก็บอกราคาตั้งราคาขาย
ใช่ ใช่ค่ะ
เราอาจจะเป็นลูกเล่นของเราในส่วนที่เราชอบอะไรประมาณนี้อืม
ใช่ อืมใช่ใช่
แล้วสมมติว่าเรา คือเราเคยเห็นการไลฟ์สดนะเนาะอ่าลองแนะนำตัวการไลฟ์สดให้ฟังหน่อยเผื่อมีคนที่เขาแบบเป็นสไตล์เราเลยอะแบบ
ไลฟ์สด
เออไม่แบบที่เราสมมติว่าเราจะมาไลฟ์ขายของตัวนี้เออเผื่อมันเป็นไอเดียให้กับคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่เขากำลังอยากที่จะทำแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงเราก็อาจจะเป็นอ่าอีกสิ่งหนึ่งที่ให้เขาทำตามได้อะไรเงี้ย
อืมอืม อืม ก็สวัสดีค่ะเตค่ะ
ที่จริงมันแรงกว่านี้
<laughs>
ฉันเห็นเธอในไลฟ์สด เธอไม่ปกติแบบนี้
คือถ้าหลักการไลฟ์สดอ่ะมันต้องคิดคอนเทนต์ก่อนว่าเราอาจจะปูเข้าเรื่องไหนก่อน
เออ
มันจะปูเรื่องหลักๆคอนเทนต์ของเราคือขายนี่แหละแต่
อืม
นำเสนอแบบไหนไม่ให้คนรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ
อืม
คือผู้ติดตามอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะแต่ถามอย่างว่าอย่างน้อยแต่มีเวลาว่างปุ๊บแต่ไลฟ์ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันสร้างโอกาสตรงนั้นได้เราอาจจะไม่ต้องไปแบบ
อืม
เฉลี่ยเวลางานเยอะ
อืม
เราแค่เอาเวลาว่างของเราจริงๆ
อืมก็คือเอ้ยมันอาจจะไม่ได้ขายหรอกนะแต่ว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราไม่เราเพลิดเพลินมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความสุขให้เราได้นะพูดถึงอ่ะเออ
ใช่ อืม ใช่ใช่ ก็ TikTok ก็แบบ มีความสุข TikTok ก็ทำอะไรที่แบบแทรกๆการขายก็จะมีการโชว์สินค้าบ้างนู่นนี่นั่น
เออ เออ
อยู่ที่เราจะคิดออกเราจะทำแบบไหนสไตล์แบบไหนส่วนในตัว Facebook ของแต่เองแต่ก็จะเล่าเรื่องราววันนี้ไปที่ไหนมา
อืม
หน้าพังหน้าเยินอะไรเราก็เล่าบอกเขาไปตามความจริงอะ
อืม แต่หลักๆนี่คือสำหรับแต่นี่ต้องมีหนึ่งแหละคอนเทนต์มาก่อน
เออ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ดำเนินเรื่องไปตามเรื่องของที่คอนเทนต์ที่เราคิด
อืม ใช่ค่ะอืม
อืมอ่ะสมมุติว่าเปิดหัวคลิปมาเลยฟับอ่ะวันนี้ฉันจะไลฟ์เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ฉันทำอยู่อ่ะ
อืม
ลองดูซิ
ก็สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับแตแล้วนะคะแต่ก็จะมาแนะนำตัวสินค้าของแต่ที่แต่ใช้อยู่ทุกวันนี้แล้วก็ใช้แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีนะคะคือใช้แล้วมันได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีสำหรับผิวเรา
อืม
ค่ะคือก่อนหน้านี้คือเป็นสิวอักเสบแล้วก็แพ้แมสค่ะซึ่งทุกวันนี้ก็หายเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่สิวที่มันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเป็นประเด็นค่ะคือเป็นการพักผ่อนน้อยแล้วก็ กินน้ำแบบน้อยมากวันหนึ่งอาจจะหนักเป็นการกินน้ำหวานเยอะกว่าฉะนั้นสิวมันก็เลยประกอบกับผลิตภัณฑ์มันดันสิวมาด้วยช่วงแรกนะคะก็คือต้องยอมรับในช่วงนี้ด้วย
อืม ครับ อืมก็
ถ้าใช้ไปเรื่อยๆก็ ผลตอบรับจะดีขึ้นกว่านี้
ก็คือ <coughs> หลักการที่เราเปิดหัวไลฟ์ก็เราก็จะ
จั่ว
พูดถึงสรรพคุณเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
แล้วก็อันนั้นด้วยแล้วเวลา ออนไลน์นี่แล้วว่าเรา เราจัดส่งเขาอะไรอย่างงี้มันมีอะไรที่ยุ่งยากไหม
คือไม่ยุ่งยากเลยคือแต่จะโชคดีอย่างหนึ่งเหมือนที่แต่เคยพูดเกริ่นๆหลายๆโพสต์ของแต่คือแต่มีแฟนที่
อืม
support
อืม
เขาอาจจะอย่างเช่นเรามีออเดอร์มาอย่างเงี้ยเราต้องการที่จะ ให้แฟนไปส่งให้เราก็แค่บอกเขาบอกที่อยู่เขาจะเจียดเวลาไปเวลาไหนของเขาก็คืออีกเรื่องหนึ่งเลย
อืม อืม อืมอืม
เขาจะ support ตรงนี้ของแต่
ก็คือเรามีคนช่วย support เพราะจริงๆเนี่ย
คนช่วยค่ะ
บางทีถ้ามันไม่สะดวกมันก็ ต้องรอวันไปส่งใช่ไหม
ใช่มันจะยากนิดนึงใช่ค่ะ
แต่นี้เขาสามารถที่จะไปได้เลย
ใช่ค่ะ
จัดส่งได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเอาถ้าเกิดว่า เราจะส่งของไหมสมมติว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ายังไม่โอนเงินมาของเราเป็นแบบเก็บปลายทางหรือว่าเป็นแบบโอนเงินมาก่อน
ของแต่รายการเดียวเลยค่ะคือโอนเงินมาแล้วก็ส่งของให้
อืม อืม
จะไม่มีแบบเก็บปลายทางเหมือนคนอื่นเพราะว่าเสี่ยงหนึ่งคือ
อืม
เสี่ยงแรกที่เพื่อนเจอหรือคนอื่นเจอคนใกล้ตัวเจอคือพอไปถึงปลายทางเสร็จปุ๊บโทรเรียกเป็นสิบสิบสายไม่มีการตอบรับ
อืม
มันก็เสี่ยงสำหรับเราเราก็แนะนำแบบวิธีเดียวคือโอนมาเราส่งของให้
อืม นี่ก็คือบางทีเราก็ไม่ใหญ่โตถึงขนาดต้องเก็บ ปลายทางแล้วก็ความเสี่ยง
ปลายทาง ค่ะ
ของเรามันก็เกิดขึ้นได้ตลอดนะเนาะ
ใช่
ของเราก็เหมือนกันเพราะว่าเราต้องโอนเงินมาก่อนค่อยส่งของเพราะว่าบางทีก็อย่างที่ว่าเลย
ใช่ค่ะ
โทร 10สายก็ไม่รับหรือบางทีระหว่างสั่งของสั่งเล่นบ้างสั่งสนุกบ้าง
ใช่ค่ะ
แต่ของไปถึงก็ไม่รอรับอะไรเงี้ยแต่วันนี้เนี่ยเฮ้ยนานๆเรากลับบ้านทีวันนี้เราจะไปทำอะไรบ้าง
คือวันนี้ก็คือตั้งใจไว้ว่าถ้ามาถึงบ้านก็อยากจะ แบ่งปันให้น้องๆก็คือมีขนมเล็กๆน้อยๆคือเป็นทุนส่วนตัวนะคะ
อืม อ่า
กับแฟน2คนก็เล็กๆน้อยๆแบ่งปันขนมให้น้อง
อืมก็คือเรา
เป็น
จะเอาขนมไปแจก
ใช่ค่ะเป็นแจกเด็กๆ
อ๋อ เออก็ปกติแล้วเรามาบ้านแต่ละครั้งก็จะได้ทำตลอดอะเนาะ
ใช่ค่ะถ้ามีโอกาสใช่
แต่ก็ไม่มากมายแต่ว่าได้ทำก็
ทำเรื่อยๆ
เออ เดี๋ยวก็เราก็จะไปดูกันต่อว่า กิจกรรมที่ เราจะไปแจกของวันนี้เนาะ
ค่ะ
มันเป็นอะไรตรงไหนอย่างไรก็เดี๋ยวสุดท้ายในหัวคลิปนี้นะก็คือแต่ว่าเราจะมีเรื่องที่ไปขนมต่อเนาะ
ค่ะ
ฝากถึงแบบ สมมติว่ามีคนที่แบบว่า อยากที่จะขายของออนไลน์เนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าเป็นแต่จะแนะนำเขายังไง
สั้นๆค่ะสม่ำเสมอ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ก็ต้องผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองใช้เองไม่เน้นเป็นกระแสแต่ไม่อยากจะแนะนำเป็นสินค้ากระแสเพราะว่าเคยทำมาแล้วทุนจนเยอะไปมากมากเลย
อื
ทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่เราใช้เองไม่ใช่ตามกระแสเราจะมี
ม
inner เราสามารถอธิบายเขาได้ถามว่าเราเต็มที่หรือยังในตอนนั้นอะแต่เต็มที่มากแกแต่ทั้งไลฟ์ทั้งแบบกินเองทั้งแบบโพสต์จนเพื่อนแบบ บล็อกเฟซก็มีถามว่าเราเต็มที่หรือยังในตอนนั้นอะแต่เต็มที่มากแกแต่ทั้งไลฟ์ทั้งแบบกินเองทั้งแบบโพสต์จนเพื่อนแบบ บล็อกเฟซก็มีเลิกติดตามก็มี
อืม
เพื่อนจากแบบ 1,000 เพื่อนจาก 3,000 คนเหลือ 1,000 คนในช่วงนั้นอะ
อืม
มันก็เลยคือเรารัวรัวรัวเพื่อที่ว่าให้ของมันออกไปเร็วที่สุด
ให้ของมันออกไปหมดอ๋อ
นั่นแหละคือถ้าตามกระแสในทุกวันนี้มันก็เห็นได้ชัดว่าสินค้าตามกระแสเป็นประเภทไหน
อืม
ส่วนสินค้าที่ ไม่ตามกระแสเป็นสินค้าแบรนด์ส่วนใหญ่สินค้าที่ไม่ตามกระแสจะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีคุณภาพคือขายกันระยะยาวไปเลย
อืมอืม
อันนี้แล้วแต่เทคนิคการดูของแต่ละคนคือไม่ได้พาดพิงถึงสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าประสบการณ์ที่เราเจอมาเราเจอแบบนี้
เออ อื
ค่ะ
มก็คือว่าบางทีเนี่ยสินค้าที่เป็นกระแสเนี่ยเขาก็จะ ราคาถูกมากเลยนะถูกต่ำลงมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาฉาบฉวยเนาะแต่ว่าสินค้าอย่างแบรนด์ที่คุณภาพมันคุณภาพมันมีตลอดราคาเขาก็จะสูงหน่อยก็
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อย่างว่าแหละมันก็ตามราคามันก็ขึ้นอยู่กับสินค้าเนาะ ก็เหมือนเรื่องทั่วไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนก็สำหรับหัวคลิปนี้ก็ขอบคุณแต่มากนะเดี๋ยวเราก็จะไปตามเรื่องของการได้ไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
แจกของเด็กเนาะโอเคครับผมขอบคุณครับขนมที่เราจะไปแจกวันนี้แต่จริงๆมันมีหลายกล่องอะเนาะ
ใช่ ใช่
แต่นี่เราสั่งที่ไหนเนี่ย
มีสองกล่อง อันนี้สั่งมาจากบ้านพี่จันค่ะเค้กบ้านจัน
อืมเค้กบ้านจันก็
สวยมาก
ของคนในหมู่บ้านนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาทำเองใช่ไหม
ใช่ค่ะทำเอง
โอ้ นี่ก็เขาก็ทำเองเราก็สั่งออนไลน์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะสั่งออนไลน์ค่ะทัก Messenger ไปสั่งเลย
เออ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่สร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มของโลกออนไลน์เนี่ย การขายสมัยนี้มันก็น่าจะค่อนข้างที่จะยาก
ยาก ค่ะ
เนาะแต่ว่าไหม
การเข้าถึงยาก
อืม มันยากที่จะคนที่จะเห็นชิ้นงานผลงานของเราเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราก็เห็นปุ๊บเราก็สั่งทัก Messenger มา
ค่ะ
พอมาบ้านก็มาได้นั่นเลยโอเคเอาขึ้นรถ
เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะคะ
อ๋อโอเคปิดฝาก่อน
ค่ะ
ใครไม่เป็นไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออเก่งจังเลยหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อว่าน้องบีบี
น้องอะไรนะคะ
น้องบีบี
น้องบีบีอยู่บ้านอะไรคะ
ตอนแม่
อ๋อ อันนี้มันเป็นไมค์ลูกมันเป็นไมค์จะได้ยินเสียงหนูชัดๆไง ใครมาส่งเมื่อเช้าใครมาส่ง
เก็บ
ใครนะ แม่มาส่งอ่ะหนูดูตรงนี้ลูกดูกล้องเด้ออันนี้มันเป็นไมค์จะได้ชัดเออแม่มาส่งใช่ไหมครับ วันนี้เขาจะมีขนมมาแจกนะหนูอยากกินไหม โอเคเดี๋ยวเราจะได้กินขนมกันเนาะ
เก็บของเล่นใส่
โอเค อะไรนะลูก อู้ได้อะไรเนี่ย มันคืออะไรล่ะ
ชื่อว่าน้องสะอาด
อ๋อ
ต้นลูก มันก็เจ็บ
อืม เสียงเบา วันนี้เด็กมากี่คนครับเนี่ย
ก็10 กว่าคนค่ะเพราะว่าตอนนี้มือเท้าปากระบาดในศูนย์ค่ะก็เลยว่าเด็กมาน้อยมากเลย
ครับ
ค่ะ
ปกติแล้วก็จะมีเด็กมาประมาณกี่คนครับ
ก็40 กว่าค่ะเกือบ50 คน
40 กว่ากับ50นี่เราใช้ครูกี่คน
ที่นี่จะมีครู5 คนค่ะก็มีเด็ก10 คนต่อครู1 คนค่ะในการดูแลเด็ก
แสดงว่าเด็กมากกว่าครู
ค่ะเด็กต้องมากกว่า
ไม่
ไม่งั้นครูก็อยู่ไม่ได้ ไม่งั้นครูอยู่ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าครูประมาณ5 คนนี่เด็กควรที่จะมี50
ค่ะ
อ๋อ
ก็10 ต่อ 1ค่ะ
ครับแล้ว โดยปกติแล้วเนี่ย สมมติว่าใครก็ได้ที่เขาอยากจะมีสิ่งของดีๆมาให้กับเด็กทางศูนย์ของเราก็ยินดีใช่ไหม
ค่ะยินดีค่ะเพราะว่าเด็กเด็กที่ศูนย์เราก็ยังมีเด็กที่ด้อยโอกาสเยอะเนาะ
ครับ
ยังมีเด็กที่มีความต้องการเด็กเนี่ยเยอะค่ะ
อืม
ก็ยินดีค่ะยินดีรับทุกอย่าง
เข้ามาเหอะ
<laughs> ขอให้จะเข้ามาให้เด็กของเราเนาะให้เด็กของเราได้อะไรกับเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เออก็วันนี้ก็เขาก็มีขนมเล็กๆน้อยๆมาแจกอ่ะ
ค่ะ
จริงๆก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกแต่ว่าอยากเห็นเด็กมีความสุขอะเนาะ
ค่ะ
เออ
ก็เหมือนเขาก็ได้รับอะไรพิเศษขึ้นมานิดนึงเนาะ
ครับผม
ค่ะในแต่ละครั้งที่มีคนมาบริจาคอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
เขาก็ดีใจเขาเหมือนพิเศษอะไรสำหรับเขาขึ้นมานิดนึงอะไร
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครูติ๊กครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลุกขึ้นไปหาประเด็นทางนู้นลุกขึ้น เจบุญ มานี่
ไปหาตา ไปหาคุณตาทางนู้น
ไปหาคุณตา วันนี้เด็กมาน้อยนะคะช่วงนี้ไม่ใช่วันนี้หรอกน้อยทุกวัน
สวัสดีค่ะ
พิงสวัสดี
เนียงอยู่บ้านอะไรครับ อยู่บ้านอะไร อยู่บ้านอะไรครับ อยู่บ้านอะไร
อ่ะ
เอาของพี่เด่น
คุณนั่งลงลูกคุณนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลง
ฮะ
พี่พิงพี่พิงสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
นั่งลงค่ะ
หนูชื่ออะไรคะบอกคุณตาก่อน
ของคุณ
ชื่อน้องพิง วันนี้ดีใจไหมจะได้กินขนม รู้จักไหมขนมอะไรนี่ หนูเคยกินไหมคะเคยกินอร่อยไหม อร่อย วันนี้เด็กๆจ๋า ไม่มีเสียงก็ไม่ต้องเอาขนมเนาะ เด็กๆจ๋า อักษรกลางมีทั้งหมด แต่ครูก้อยสอนแค่อีกสองตัวไปเรียนที่ ชื่อดอชดาและตอปัน วันนี้มีคุณพี่เขาใจดีเขาเอาขนมมาเลี้ยงนักเรียน นะคะ ไม่มีเนื่องในโอกาสอะไรทั้งสิ้นแต่อยากให้นักเรียนได้กิน อยากให้นักเรียนได้อิ่ม อยากให้นักเรียนได้อร่อย ก็เลยเอาขนมมาให้เด็กๆกิน วันนี้นักเรียนอาจจะได้2ชิ้นเลยนะ เพราะว่านักเรียนมาแค่นี้เอง ขนมเยอะ นักเรียนก็จะได้อิ่ม นะคะ เดี๋ยวครูก็จะให้แจกเลยเพราะว่าคุณพี่แกจะเดินทางไปต่อเนาะ แจกเลยเนาะ อ่ะ
ให้กินเลยก็ได้
ให้กินเลยเนาะ อ่ะ พี่พิงค์บีบียูโรพี่ฟุกลุกขึ้น คนอื่นยังไม่ได้เรียกชื่อไม่ต้องลุกนะนั่งเก็บขาไว้
อ่ะลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นค่ะลูก
เป็นแถวเกาะไหล่เพื่อนเกาะไหล่เพื่อนค่ะ แต่ไหล่เพื่อนลงแต่ยืนอย่างนี้ก็ได้อ่ะบีบีมา เอาไปแจกเลยสวัสดีค่ะด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พิงค์พี่พิงค์ทำไมไม่สวัสดีเราไปนั่งค่ะ ค่ะบีบีเก่งมาก
ค่ะไปนั่งลงสวัสดีค่ะ
บี
บีบีนั่งลงค่ะ
ไปอยู่
บีบีมานั่งลงค่ะ
พี่ฟุก
พี่ฟุ๊กค่ะ
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งแถวที่สอง
ลูกค่ะลูก
ค่ะโซดาลุก
มิวสิกเซน
น้อยนาลุก
น้อยนาลุกอ่ะเดินไปอยู่ตรงนี้ลูกอ่ะหนูเดินมิวสิกอ่ะ
เดินไป
พี่เซนอยู่ตรงนี้อ่ะ นักเรียนได้อย่าเพิ่งกินนะ
รอเพื่อนก่อนลูกรอเพื่อนก่อน
โอ้ยเราก็เดินกลับที่
ถอยออกมา
กลับที่
มิวสิกสวัสดีให้ดูหน่อยค่ะลูก ดูว่าไหนลูกสวัสดี
โซดา
ไปนั่งที่เดิม
ตรงนี้
เซนครับสวัสดีครับหนูไปนั่งที่เดิมค่ะหนูมีสิ่งนั่งที่เดิมค่ะ
ไป
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
ไปนั่งลงที่เดิม
ไปนั่งลงที่เดิม
อย่าเพิ่งกินนะ ดูก่อนดูจนอิ่ม
โซดาอย่าเพิ่งลูก
ต้องดูจนอิ่ม
ลุกขึ้นก่อนค่ะ
ตาชินอนชินอนแกหนมนะ
มา
ชินอน
นาวาอยู่ตรงนี้
แต่
แต่เดี๋ยวหนูจะเดิน
ไว้ก่อนถือไว้ก่อนพิจารณาก่อน
ครับ ครับไม่เชื่อไม่เชื่อ
เจ้าเจ้าเจ้าบีบีลูกเจ้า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 
ครับก่อน
มีเด็กมีเด็กต่างประเทศด้วย
ครับ โมนาเอาที่โมนาเอาถือไปกล้องถือไป
ถือดีๆลูก
เดี๋ยวถือ
ไปนั่งที่เดิม
ใจบุญใจบุญกับคุณมา ใจบุญกับคุณมา แชมป์มาแชมป์
สวัสดีครับ ไปนั่งก่อนลูก
มีการอมมืออยู่
ป๊อป๊อมานี่
ไปแล้วไปกลับที่เดิมลูกกลับที่เดิม
อันนี้น้อง
อันนี้ไหมอันนี้น้อง
ค่ะ
ได้แล้วไปอยู่กับที่ค่ะได้แล้วไปอยู่กับที่
กุนจ๋ากุน
เออ อากุนอากุน
อ่ะไปนั่งลง
ไปนั่งที่ เอาขนมวางไว้เอาขนมวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนค่ะขนมวางไว้กับพื้นก่อน แล้ว อากุนไปนั่งกุน แล้วพนมมือสวยๆพนมมือสวยๆนักเรียนพนมมือสวยๆเอาขนมวางไว้อ่ะขอบคุณค่ะดังๆขอบคุณ วันนี้นะคะในนามตัวแทนของคุณครูและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ขอบคุณ พี่แต่มากนะคะที่ได้มาเอาขนมมาแจกเด็กๆในวันนี้นะคะเห็นรอยยิ้มเห็นความเด็กๆได้กินอิ่ม นอนอุ่นก็มีความสุขเลียกระทั่งมือบีบีไม่เอาเลย วันนี้ปรบมือให้พี่แต่ดังๆด้วยค่ะ โอกาสหน้าพี่แต่มาอีก พูดอะไรไหมคะ
ดีแล้วสดนี่แหละก็เรียบร้อยเนาะสำหรับการที่มาให้ขนมกับเด็กแล้วรู้สึกไงบ้างอันนี้มากับพี่สมศักดิ์ก็คือเราเป็น คู่สามีภรรยาเนาะวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ที่จริงตั้งใจตั้งแต่ที่จะ มาทำตรงนี้เนาะตั้งแต่จะกลับลงมาบ้านแล้วแหละ ก็ถือโอกาสนี้ ทำไปด้วย เลยเนาะกลับมาบ้านอย่างเงี้ยทำทุกครั้งที่มีโอกาสก็จะมาทำมันแหละ แล้วก็ดีใจเนาะเห็นน้องๆเขาได้ happy กันหน้าสตาสดใสกันกินขนมกันอร่อย
ครับแล้วอร
happy ครับ
โอเคครับแล้วอรไทยนะครับ
ก็ ดีใจที่ได้แบ่งปันก็ ไม่รู้จะพูดอะไรก็อยากให้
ก็ไม่มันก็ไม่ได้เยอะมันก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าเราอยากเห็นรอยยิ้มเห็นเด็กคิดถึงสมัยตอนที่เราเป็นเด็กว่ามีของมาแจกจะเป็นอะไรก็ได้เนาะ
มันเป็นความรู้สึก
เดี๋ยวโอกาสหน้าก็เชิญใหม่เนาะ โอเค
เป็นไปได้คือกลับบ้านทุกรอบก็จะมาทุกรอบ
งั้นขอให้โชคดีทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ